ผมมาถึงแล้วนะครับผาก่อรัก เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับ เส้นทางนี้2 กิโลใช้เวลาเดิน60 นาทีเขาบอกว่าอย่างนี้เดิน มียุงด้วยครับพี่น้อง เนี่ย ถึงผาก่อรักแล้วก็ จะเดินอ้อมอ้อม ที่ผมมาเดินเพราะว่าเนี่ยนะครับ ทางเขาทำไว้ดีมาก แล้วตามเส้นทางก็จะมีนี่เห็นทุ่งดอกกระเจียวขาวไหมครับ สถานี6กระเจียวขาว ในป่าเขียวนี่ครับ สถานีที่6กระเจียวขาวในป่าเขียว เนี่ยเป็นทุ่งดอกกระเจียวขาวถ้าเป็นสีแดง มันก็คงสวยน่าดู มีนางลอกด้วยฮะ เนี่ยเป็น ป่าดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยแต่เป็นสีขาว มันไม่มีแดดครับ พอมาออกแสงนี้มันก็เลยสวย สวยไปหมด ออกกล้อง เป็นเฉียวแบบละลื่นตานะครับ เนี่ยดูครับ ความสวยงามมันขนาดไหน ทีนี้เดินเลี้ยวขวาจะเข้าทาง ที่จอดรถแล้วนะครับ ตอนนี้เดินลง นี่เริ่มเห็นกระเจียวสีแดงแล้วนะ เนี่ย โน่นก็ทุ่งกระเจียวครับ ที่เห็นเป็น เนี่ยแดงเต็มไปหมดเลยทุ่งกระเจียวทั้งนั้น เส้นทางนี้คนไม่ค่อยมา กระเจียวกระเจียวกระเจียว ออกจากกระเจียวขาว เป็นกระเจียวแดงแล้วครับเต็มไปหมดเลย เนี่ยคงไม่ผ่าลงไปแล้วนะครับ ก็จะเดินตามทางนี่ฮะ ชมความเขียวขจีของพันไม้กันแล้วกัน นี่ครับ ทางนู้นทุ่งกระเจียวสวยงามบ่พี่น้อง ทุ่งกระเจียวครับ อันนี้คือป่าหินงามนะครับ มันเป็นทรายทองที่นี่เรียกทุ่งกระเจียวทรายทองเรียกทุ่ง ดอกบัวสวรรค์ ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เห็นป่าอย่างเงี้ยข้างล่างรกมากนะครับ เป็นตระกูลเยื่อสายไม้ไผ่แต่เล็กๆเป็นหญ้าพันธุ์อะไรไม่รู้ นี่ เต็มไปหมดเลยครับทุ่งกระเจียว สวยงาม สองข้างทาง เต็มไปด้วยทุ่งกระเจียวครับ ตอนนี้ก็ฝนทิ้งช่วงนะครับทางนี้ ไม่มีฝนเหมือนกัน ดอกกระเจียว งามบ่ครับ เห็นป่าส่วนตัวของผมเลยครับเพราะอยู่คนเดียว ไม่มีใครเลย ทุ่งกระเจียวครับทุ่งกระเจียว งามบ่ครับ ผมเดินออกมาไกลพอสมควรนะครับไม่มีเสียงคนพูด น่าจะมีเห็ดนะไม่เห็นเห็ดเลย ปีนั้นมาผมได้เห็ดละโงกนะครับแถวนี้ แต่เป็นแจงเลย ตามทางเดินนี่แหละ เนี่ยมันก็น่าแปลกนะ ทำไมดอกกระเจียวมาเกิดตามไหล่เขานี่เต็มเยอะ เยอะเหมือนกันครับเต็มไปหมดเลย ถ้ามองด้วยตาเปล่าเห็นชัดนะไม่รู้กล้องเห็นขนาดไหน เริ่มหอบเลย <laughs> เดินมาไกลอ่ะ ผมน่าจะเดินมาได้โลหนึ่งแล้วครับเขาบอกเส้นทางนี้2 กิโล นี่ก็ดอกหนึ่งครับนั่นก็ดอกหนึ่งครับ นั่นก็หลายดอกครับนั่นเป็นป่าเลยครับ หัวเจียวเป็นป่าเป็นป่าครับ เนี่ยนี่ก็เป็นป่าเป็นป่า มีแต่ดอกกระเจียวทั้งนั้นเลย นี่ครับ เป็นป่าเป็นป่าเป็นป่า ก็ เดินมาเดินมาข้างหน้านี่แปลกนะ ทุกจุดไม่มีหินแต่ตอนตรงนี้จะมีหินเป็นก้อนมีก้อนเยอะเลย นี่ครับ พอเดินมาได้สักระยะ ตรงนี้จะมีกลุ่มหินเป็นก้อนนะครับ หินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่คล้ายกับว่ามันทับถมกันมา ก่อนเหลือแต่ เมื่อสักครู่น้องมัคคุเทศก์บอก180 ล้านปี นี่ครับกลุ่มนี้เป็นหินมองไกลเห็นใช่ไหมครับ ก้อนหินเป็นก้อนก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆครับ หินนี้หินเนื้อแข็งแน่ๆ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งดอกกระเจียว นิดๆตอนนี้ไม่มีคนอยู่แถวนี้ เป็นทุ่งกระเจียวครับ นี่แต่ผมเดินแงกอยู่เนี่ย นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวครับ นี่จะเดินขึ้นเนินแล้วนะครับ เนี่ย เดินผ่า ดงก้อนหินก้อนใหญ่ๆโคโลเคเล่ครับ เนี่ยเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ไม่กี่ต้นฮะ แสดงว่าข้างล่าง หินน้อยเป็นต้นกระบกครับ เข้าใจว่าเป็นต้นกระบก ตอนนี้ผมเดินขึ้นเนินแล้วใช่ไหม นี่มันต้นอย่างครับ เกิดอยู่กับก้อนหิน นี่ครับ กล้วยไม้พันธุ์อีหยังพี่น้อง เนี่ย นี่เนี่ย ครับ สีเข้ากล้องสวยมาก นะ ดูครับ มันก็ยังงาม ไม่มีคนเดินจริงด้วย เส้นทางนี้เราเหมา เบิ่งป่าครับเบิ่งป่า ป่าเขาลำเนาพง ต้นนี้ไม้เนื้อแดงๆต้นอะไรเนี่ย เนี่ย ต้นไม้เนื้อแดงต้นอะไรไม่แน่ใจ แต่ลมเย็นดี ก็ที่แปลกขึ้นมาทางนี้มันครึ้มอยู่ข้างล่างมันเป็นแดดเนี่ย ก็เลยแปลกใจดี ต้นไม้ก็มีแต่ต้นเล็กๆแบบนี้